สวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับพี่ที่เขาเจอ
ตรงนี้ครับที่ขุดเจอหลุมประมาณ30 หลุม
30 หลุมเลย
ครับ30 หลุมเป็นหลุมโครงขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณเขาว่าประมาณ1000 ปี
1000 ปี
1000 ปีงวดที่แล้วยายบุญเข้า ตรง
ตรงเลย60
60 กับ 90
โอ้
เห็นแล้ว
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 หัวหน้าคนโบราณ เอาเลย
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีชาวบ้านมาเยอะแยะเลยนะครับผมวันนี้เป็นพิธีการสื่อวิญญาณนะครับผมกับสถานที่ตรงนี้นะครับผม สถานที่ตรงนี้นะครับผมที่ เป็นหลุมศพโบราณนะครับท่านผู้ชมนะครับผมซึ่งอายุประมาณ1000 ปีนะครับผมพบโครงกระดูกคนโบราณนะครับผมมาประมาณ30 กว่าหลุมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้งวดที่แล้วนะครับผมมาขอโชคขอลาภโดยยายบุญนะครับผมก็ได้60แล้วก็6กับ9เป็นตัวเดียวกันก็สรุปว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทำพิธีของยายบุญนะครับผมจะขอตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่1 มิถุนายน 2567 กับเลขสื่อจิตวิญญาณของยายบุญกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมวิญญาณที่อยู่ในหลุมศพตรงนี้เดี๋ยวเราไปชมพิธีการด้วยกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปด้วยกันครับไปเลยครับ วันนี้เรามาชมการทำพิธีสื่อวิญญาณนะครับผมที่ หลุมศพโบราณนะครับผมที่ชาวบ้านได้ขุดเจอนะครับผมเป็นหลุมศพแล้วก็ของวัตถุโบราณแล้วก็กระดูกโครงกระดูกนะครับผมอายุ1000 ปี ที่อำเภอลำดวนนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้งวดที่แล้วนะครับผมเลขนะครับผมให้แม่นมากเลยครับผม60เต็มๆเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับผมว่า วันนี้ยายบุญนะครับผมจะเป็นคนทำพิธีสื่อวิญญาณในการขอตัวเลขแนวทางงวดประจำวัน1 มิถุนายน 2567 นะครับผม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่าภาพเสียงชัดกดรายงานบอกด้วยเด้อนะครับผม FC ท่านตอนนี้มีชาวบ้านนะครับผมมากันเยอะแยะมากเลยนะครับผม ยังไงขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่คนสุรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ
ตรงนี้นะครับพี่ที่เขาเจอ
ตรงนี้ครับที่ขุดเจอหลุมประมาณ30 หลุม
30 หลุมเลย
ครับ30 หลุมเป็นหลุมโครงขุดเจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณเขาว่าประมาณ1000 ปี
1000 ปี
1000 ปีงวดที่แล้วยายบุญเข้า ตรง
ตรงๆเลย60
60กับ90
โอ้
งวดนี้เดี๋ยวเรามารอกัน
ครับผม
ติดตามกันเนาะ
ครับผมอ่ะข้อมูลจากพี่คนสุรินทร์ทีวีนะครับที่พี่วันนี้มาตอนนั้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมการทำพิธีเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ ชมกันอยู่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผมรายงานด้วยเด้อนะ ชมพิธีการเลยนะครับผมทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม
เยี่ยบุญ ขอโชคขอลาภงวดที่สองนะคะอันนี้งวดที่สองเหรอ
ยาย งวดที่แล้วตรงๆเลยเนาะยายเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อนี่นิบให้แนมแน่นี่งวดที่แล้วคือตรงคักตรงแน่แท้ โอ้สุดยอดเลย ยาย
ไอ้บ้านพบบ้านเอ้ยไอ้โอ้ยเรียกพรุ่งนี้
บ้านอ้อยตำเนี่ยเนี่ย
ไอ้ผู้มานี่ผู้ใดบ่ถือแน่งวดเมื่อกี้
เออไผบ่ถือแน่ บ่ถือเป็นเสาบ่ถือเป็นเสาหัวบ่
ไอ้ผมมาได้ยินข่าวว่าบ่ถือไปเสาหัว
เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ถูกแค่
อะไรล่ะฟ้า จ้า
จุดนี้ให้ลูกหลานทุกคนเลย
ลูกหลานทุกคน
ครับ
สาธุ
ตอนนี้นะครับผมดูก้อนเมฆ
บัตรสำรองชายของแม่มิวในเรื่องสิทธิ์ของแม่มิวลงนั้น
ยายทำ
เปิดนั้นมาติดแกมอยู่แบบไหน
ขอบคุณครับขอบคุณ FC
ตอนนี้ยายบุญทำพิธีแล้วนะครับ
ก็ฝาก
ว่าเนี่ย
ไว้ ติดตามให้ด้วยนะ สาธุกราบแล้วยายบุญกราบ
ท่านผู้ชมทั้ง150ท่านเนาะ โอ้ยมาเยอะกว่าเลยกำลังไล่สดกำลังปอดลอย มา
อ่ะเดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยนะครับผมบรรยากาศสดๆนะครับ สาธุสาธุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว
ชามิปานาติปาตเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เข้าแล้ว
ยามิ
เร็วทยาย
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ได้น้ำหอม
ได้น้ำหอมดี
ได้น้ำหอมมาจากไหน
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุรา เมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ
อิติโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสัทธาเสนมนุสสนังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติสุโขอากาลิโกเอสิปัสสิโกโอปนะหิโก ก็จักทางเวภิกขโทอินโยหิติสุปฏิ ภควโตสาวกสังโฆยาแจกตังโพธิ เอสาภควโตสาวกสังโฆ
เข้าแล้วตัวนี้
เราไปไหน
นั่งดี
ลองหักนะ
สมัยโบราณ
สาธุสาธุ สาธุ
ปู่ย่าตายายของมาดูมากิน แล้วกินแล้วก็ขอให้พิจารณาดูให้ลูกหลานมาทำไมเยอะแยะ ลูกหลานมาทำไมเยอะแยะขอให้ปู่บอกขอให้เจ้า กระดูกคนโบราณเขามาทำไมเขามาทำไมล่ะ คนกระดูกคนโบราณได้รับบุญรับกุศลแล้วขอให้แผ่บุญแผ่กุศล โบราณ ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเทวดา
สาธุสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมื่อกี้เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นอย่างน้อย
เห็นอย่างน้อย
หัวหน้าเขา
หัวหน้า
หัวหน้าเขา
หัวหน้าคนโบราณ
อืม
เขามาปรากฏตัวให้เห็น
ครับ เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาไม่ได้ว่าอะไร เขามีของสิ่งดีๆมีทรัพย์สมบัติของสมัยโบราณอยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้ ไม่ได้ไปไหนเขาไม่ได้เอาไปไหนมันอยู่แถวนี้
โอ้ครับ
ถ้าคนไหนเจอคนนั้นแหละมีบุญ มีวาสนามีบุญมีบารมี ถ้าเรามีบารมีเรามีบุญต่อคนโบราณ เขาจะขึ้นให้เห็น เห็นแน่นอน
เห็นแน่นอน
สักวันหนึ่งเจ้าของไร่เขาจะเจ้าของที่เขาจะได้ ว่ามันคืออะไร
ครับ
แน่นอนจริงๆเมื่อกี้เห็นโอ้ยสุดสวยงดงาม
สาธุสาธุ
ไถนาแล้วจะได้เห็นเนาะ
เอ็ดนินกินดาบ่เนาะ
ใช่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  มันเป็น
เป็นยังไง
พานมันเป็นแบบพานแล้วทางนี้มัน
พานเลย
ทางหลังทางล่างแล้วพอดีมันมีแสงมีแต่อะไรนะทองมีแต่
เพชรนินจินดาเนาะยายเนาะ
เพชรแต่ทองเลย
อีกนานไหมครับที่เป็น
ยังไม่รู้ถ้าเขาทำถ้าทำถูกเขาก็ขึ้นให้เห็น
พ่อ
ถ้าทำไม่ถูกเขาก็อยู่แบบนี้แหละ ดู
ทำยังไง
เดี๋ยวถึงกระโดดกดเกณฑ์เขาจะขึ้นให้เห็นเอง โอ้ยมาเยอะแยะอีกแล้วเนาะ
ครับผม
มาขอโชคขอลาภขอลาภ โบราณสมัยปู่ย่าตายายสมัยโบราณ
ครับ
จิหลังกงจัวองมงกะละตาอังมจิอิมะอุยมิเกียอุยกะปะระบุปอ โอ้ยเจ้าอีกะปังรวยมวยโอ้ยก็ซอยนอยไกไลไม่ใส่ไอ้ในก็ป่วยล้วนมวยโอ้ยป่วยนอยตัวย
ดับดิ้ง
ภาษาโบราณอารมณ์โอ้ยที่มาเอาเตเนียงบันจุเตบันจะเตโอ้ยบิกะปะโอ้ยมวยโอ้ยก็ซบโอ้มวยกุยอิมังโอ้ยก็จัวโอ้มกะปะโอ้ย โอ้ยมวยกะลีอีมังโอ้ยเกียตังโอ้ยมวยโลจูโอมาลุมาลิมากิมาโอยมาลีมาไอมาโก มาโรมาระมากุมากะมาเลมาเยมาบงเลเตมาโฮมาบายโอ้ยโฮบายโฮสลา โฮบายโฮสลาโฮโอ้ยเพาะปลาเพาะน้ำแดงเพาะโอ้ย โมโกนเจ้าโมโอยโยโอยโมเพาะโมเพาะเลยโมเพาะเลยเพาะเฮ้ยก็โอยโกนโอยเจ้า โอ้ยก็โอ้ยโกนโอ้ยเจ้าเด้อโอ้ยโกนโอ้ยเจ้าเด้อ บ้านเต้มันเธออย่างหน้าเธออย่างหน้าเธอเฮ้ยเธอบนเฮ้ย ทำบุญแล้วทำบุญให้แล้วทำบุญให้แล้ว ทำบุญทุก ระบิทุกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วไปผุดไปเกิดหรือยัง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  บางคนก็ยังอยู่บางคนก็ยังไปบางคนก็อยู่บางคนก็ไป ไปไม่หมดนะไปไม่หมดนะลูกยังเหลืออยู่ ยังเหลือเยอะ เยอะจริงๆแน่นอน
ได้รับกันทุกคนทุกท่านไหมเนาะบุญที่
รับไม่บางคนก็ได้รับ บางคนก็ไม่ได้รับ บางคนก็นอนหลับไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไม่รู้ว่าหลับหลับจริงๆหลับจริงๆหลับไม่รู้จักตื่น
หลับจริง
ก็ให้โชคให้ลาภอีกตัวเจ้าเพิ่นสิให้อีกเนาะ
นี่โมโคลิโมโอเจมาอังโคลิเจอังโคลิเจเจเจ ยองโกลโมโอยเจเจเจ
ขอไลค์คนละแชร์นะครับทุกคนนะครับ
อาเทียมโอโกลปีอังโกปอลอยโอยโกมลิเจเจ
เดี๋ยวช้างมันมีไหมอ่ะ
ยังละมังกุชิที่ขาเท้าช่วยเทถังโตเจียตัวเอตีเอาเจียเอาโกลโมโกโอเจอัง
แลด้วย
มีอย่างที่บ่ใส่บ่
โอ้ยคนโมโอยละแกอังโกเลยไปไป
มีอย่างที่บ่ใส่บ่โทรศัพท์
ให้ดูละ
ไอ้ไม่ใช่โอ้ยเจนางอังโกยเลยมวยโอยโอยน้อยใจไอ้ไม่ใช่ไหลในใจ
บอกมีแต่ด้วย
ใครไม่เลยโอ้ยกุลโนโอ้ยโอ้ยละมังเกียโอ้ยมันก็จะโอ้ยมันก็ปะอังมาโก้จะมังกะลังเขาโอ้ยละเกียอังก็ละกีละกังละก้อย ละกูละกีละกะละก้อยละเกียละกุ้งละกี
ผู้ชมเป็นคอมเมนต์ท่านใดรับชม
ตอนนั้น 60 ใช่ไหม
แม่หายแล้ว
ครับผม
60
ครับ
ลดขึ้นมาลงมาอีก ลดขึ้นมาลงมาอีก
ลดลงมา
ลดลงมาอีก
ลงมา
ครับ
ยัง
ยังไม่ให้
ลดลงมาอีก60 90มันลด
ลดก็เป็น50บอกครับ
อย่าเพิ่ง
อย่ารู้ดีกว่าทำทรง อย่ารู้ดีกว่าทำทรง อย่ารู้ดีกว่าทำ
เบาจะเบาปลาบ่
ห้าอะไรเนาะ สอง
พุ่งไปเลย
โอ้ สาธุ สาธุ
ระวังจะอันนะลูกรีบซื้อนะ
ตัวลูกสิมาตัวลูกตัวหลานบ่
โอ้ยจะตัวเห็นหยังเนาะ
แล้วเนาะตัวมาลูกหลานทุกข์ก็เก่าเด้
โอ้ยมันก็ทุกบ่ทุกบ่ทุก
บ่ทุกบ่
ทุกบ่ดี
ทุกผมไม่ยานหรอกคือมือผมยานแต่ผมรวยนะ
52
52 52
เอาเลย
อืม
สามตัวอย่าพึ่งสามตัว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่คุยแค่
งวดที่แล้วยังไม่แข็ง
อย่าโก
เดี๋ยวรอสามตัวนะครับผม
งวดนี้ศูนย์ไม่มาลูก
อืม
ศูนย์ไม่มา
ครับผม
ศูนย์ไม่มาจริงๆตอนนี้ศูนย์ไม่ได้มา
ครับ
ครับ
เขาไม่ให้มา
ไม่มา
ใช่ศูนย์ไม่มา
บูมมานะครับงวดนี้นะครับ
ศูนย์ไม่มาลูกศูนย์ไม่มาไม่มาจริง
ครับ
อืม
ๆ41ล่าง
41ล่าง
เอาเลย41ล่าง
41ล่าง
60 50
เนี่ย
ไม่ใช่52
52
เออ52บน
บน2บน
41ล่าง
41ล่าง
52บน
52บน41ล่างนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
เขียนนะครับปากกาเขียนนะครับผม
เข้าหรือไม่เข้าแล้วแต่
มีปากกาไหม
คนโบราณ เป็น
กระดาษผมมีอยู่ในรถ
เงียบเงียบ
กลับไปด้วยนะลูกไป กลับด้วยนะ ไปกลับอย่า
41
41กับ
สาธุ
41กับ52
เลขมันออกวันเสาร์ ออกวันเสาร์
เดี๋ยววันเสาร์
3ตัวนะครับ
3ตัว
เดี๋ยว
852
852
เอาไหม
852
เอากระดาษในรถ
852
2นะลูกนะ
สาธุสา
สาธุสาธุ
ต้องขอเดี๋ยวยายจะให้เองนะ
อืม
วันคุยเองคุยกับพี่อังมังก็ลองยก
สุดยอด
แล้วรอสรุป852
852นะลูก
852
852ล่าง
41นะครับท่านผู้ชม
ก็ละมังมังก็เยียนมังก็ยีลังมังก็ดีมังก็
ครับ
เขาว่า หัวหน้าเขาบอกว่าเอาของของไปไหน เอามีดเขาไปไหน มีดเอาไปไหนมีดไม่เห็น
เจ้าหน้าที่เขาเอาไปครับ
เจ้าหน้าที่เขาเอาไปทำไมไม่เอามาคืน
เดี๋ยวคงเอามาคืนครับ
อย่านะเอามานะเอามานะ เอาไว้ไม่ได้ต้องเอาไว้ที่เดิม เอาไปไม่ได้นะไม่ให้อนุญาต
ขอบคุณครับที่เขียนให้ครับผม
ไงเนาะไม่อะไรอยู่เต้าเมทาเมือ
นี่คือโอ้ยทำไมเนอะ
ไม่โอ้ย
ฟันหายนะ
ฟันหายอันนี้คนเขาแสวงหาฟันลูก เขาไม่ให้หรอก เขาไปทำของดีเขา
ย่อมให้เนี่ยนี่ทานหนังโอ้ยลูกคือกันเราจะได้เราเวียนที่อยู่เต้า
นั่นแหละ ไอเราเป็นคนไม่ทันเขา ได้แล้วก็ทำไมไม่ใส่กระเป๋า
ตาเอ้ยก็เมียนมันชายเจริญกีตามันเมียนบางโอนไปโย
คนไลค์คนละแชร์นะครับผม FC ทุกท่านนะครับชมอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ยนะครับผมก็ คอมเมนต์ให้ด้วยเด้อนะครับผม
เขาแล้วนะลูก
ไลค์คนละแชร์นะครับ
มีดอะไรด้วยอีกตัวหนึ่งน่ะ
ไอ้นายเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่เต้าเจ้าเคยนาย
เจ้าหน้าที่เขาเอาไปตรวจดูสิ เขาจะเอามาคืนไหม
เดี๋ยวประสานงานครับเดี๋ยวประสานงานให้
ถ้าไม่เอามาคืนเป็นอะไรไม่รับรองนะ
ครับครับ
ไม่รับรองจริงๆแน่นอน ถ้าเป็นอะไรอย่ามาโทษนะ เป็น ถ้าไม่เอามาคืน ของเขาของเขา อย่าเอาของเขาไปอยู่ ไปไม่ได้
คนขอขึ้นบอก
เจ้าของเขาไม่อนุญาต ไม่ให้ไม่ให้ถึงยังไงก็ไม่ให้
ไม่ให้นะครับ
ไม่ให้จริงๆเอามาคืนแล้วเราจะยกศาลไหมลูก ยก รีบทำนะลูกนะเดี๋ยวฝนตก
สามตัวไหนนะ
ฝนตกเปียก
852ค่ะ
เปียกนะลูกเปียกนะ ถ้าฝนตกมาเปียกถ้าเราไม่รีบทำ
คนอะไรคนละแช่นะครับที่เขามาทีหลังนะครับ
นางหาทุนเดียวได้ลูก
ได้เห็นลำกัน
เดียวได้นั่นเห็นไหม
ครับให้ดูเนาะ
เดียวได้เห็นไหม
ตามนี้เลยนะครับ
852กับ41ครับ
ไล่ไม่เป็นไรพี่ไล่กันนะ
เอาสองตัวนำหาสองนำเขียนสองตัวให้นำว่าเขียนสองตัวไว้นำเพิ่นว่าหาสองเพิ่นว่า
เขียนสอง
52บนไปกลับไปกลับเด้อไปกลับ
ไปกลับเด้อไปกลับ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 เนาะ
ไปกลับ
จัดให้จัดให้ครับจัดให้เต็ม
นี่นะครับไลฟ์สดนะครับเราชมดู ที่นะครับ
เดี๋ยวให้กลับเอาเองโอเค
ยาย
อันนี้กลับไหม
อารมณ์มากินแล้วมาเอาคนละเกียร์อังเลย
ร้อยปีนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวนะครับ สถานที่
เย้มันอยู่มันไม่นานหรอกลูก ยายทำอะไรไม่ทำนานหรอกแป๊บเดียวยายก็
แคปไว้เลยเนาะ
เพราะอะไร
เราหมดเลยแม่ก็หมดที่เนาะ
โมตี โมตีถอยเดียง
โมติด
โมตี ถ้ามันโรคมันบานโมถ้าโรคก็โม
ยายไปมุ่นไหมไง
เราเอาใบงวดตั้งใบงวด
ใบงวด จบใบงวดเยมันโมเด้อ
ขอไลค์คนละแชร์นะครับ
จะให้สามงวด
เขาจะให้สามงวด
อ๋อครับจะให้สามงวด
เดี๋ยวยายไม่มานะลูกนะนี่งวดที่สองนะ
ครับ
ยังอยู่งวด
ยังเหลืออีกงวดหนึ่ง งวดนี้ สงสัยทั้งบนทั้งล่างเลยมั้งนี่
อันนี้แล้วแต่นะเอาพลิกเอา
พลิกเอา
ทำดูอันไหนตัวล่างอันไหนตัวบนก็บอกแล้วไม่ต้องบอกหลายครั้งลูก
ครับผม
อืม
ครั้งเดียวก็จบ
ครับผม
แล้วที่อมได้ยัย ยายได้ที่อมได้
แปลว่าอะไรเนาะ
โอ้ยเยอะ
ได้
โอ้ย
ได้โอ้
ย
ยังมาถวายเลย
โอ้น้ำหอม
น้ำหอมอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเดิน
ซิดเลยซิดเลยซิดเลย
โอ้ยเมาหน่อย
ซิดเลย
เอา
ของแท้แท้วะ
ดังแน่นอนดังแน่นอน
ดังแน่นอน
แน่นอน
จริง
ดังแน่นอน
ดังแน่นอน
จะได้อาบน้ำบ่หอมเราจะได้อาบน้ำบ่นี่
ไว้ด้วยนะ นี่แหละ
หอมและถูกหวยด้วย
น้ำหอมนี่ไม่ต้องโดนนะ
โชคลาภ
โชคลาภร่ำรวย
ครับ
แน่นอนจริง
ปวดมาเมาน้ำหอมเลยเนาะบัดนี้เมาน้ำหอมเลยเนาะ
คนไหน ได้ถือ
โอ้ยขอ
สิอาบน้ำบ่มาเลี้ยง ผมจะอาบน้ำบ่เนาะมาเลี้ยงนี่เนาะ
สบาย
ด้วย
เอายายฝันว่าอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกแล้ว
ยายไม่บอกนะครับผม
จบยังกลับไรเลย
ฝันได้ฝันดี ฝันดี
อืม
แน่นอน เขาเอาของมาคืนให้ยาย
เอาเด้อนี่ครับ
เขาเอาไปแล้วเขาเอามาคืน
ท่านผู้ชมครับแคปไว้เลยนะครับ
ครับผมงวดที่แล้ว60นะครับผม บนล่างเลยนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผม ครับผม
จีตอนปาร์ตี้
ครับผม ครับผม
จี
สาธุ คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม ฟ้าร้องนะครับผมตอนนี้ พี่เพชรเอาไม่มาเลย
พิธีเสร็จครับผลมาแล้วครับพี่น้อง
ฝนมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม พิธีเสร็จแล้วนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม FC ทุกท่าน ตอนนี้ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะครับผมมืดครึ้มมาแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูหลุมโบราณนะครับเดี๋ยวไม่มานะ แม่ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานที่ที่เขาขุดเจอนะครับผม กระดูกโบราณนะครับผมกระดูกโบราณนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับผม ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอทุกท่านเฮงๆปังๆกับการสื่อวิญญาณขอตัวเลขเด็ดนะครับผมงวดนี้นะครับผมสวัสดีครับ